ถ้าเรามีบ้านที่สภาพไม่ค่อยใหม่ แต่อยากได้ราคาดีๆ พอจะทำอะไรได้บ้างคะ
สวัสดีครับ คุณกำลังฟังโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ที่นี่เราพูดกันด้วยหัวใจ แชร์เรื่องราวการจำนอง ขายฝากอย่างจริงใจ เพราะเราไม่ใช่นายทุน แต่เราคือเพื่อนที่คุณไว้ใจได้เสมอ
ดิฉัน หนูออน คนขายบ้านค่ะ
และผมก๊อฟคนขายบ้าน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้ออะไรครับหมูออน
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายคนสงสัยมากๆเลย นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์แบบไหนที่จำนองขายฝากได้ราคาดีที่สุด คือเรามีทรัพย์สินอยู่ในมือ แต่ก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่า แบบไหนที่จะถูกใจนายทุน หรือสถาบันการเงิน ให้ราคาเราดีๆ
คำถามดีมากเลยออน จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะ คือมูลค่าตลาดจริงของทรัพย์นั้นๆครับ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ใช่ทุกทรัพย์จะได้ราคาที่ดีเข้ากัน มันมีรายละเอียดของมันอยู่
น่าสนใจค่ะ งั้นเริ่มจากแบบแรกเลยที่เรียกว่าเป็นทรัพย์เกรด A ในสายตานายทุน แบบไหนคะก๊อฟที่เห็นแล้วตาวาว ให้ราคาสูงแน่นอน
ถ้าแบบเห็นแล้วชอบเลยนะครับ อันดับแรกต้องยกให้บ้านเดี่ยวในโครงการใหญ่เลยออน ยิ่งอยู่ในทำเลชุมชน ใกล้โรงเรียน ใกล้ห้างสรรพสินค้า พวกเนี้ยถือว่าเป็นทำเลทองเลย เพราะสภาพคล่องมันดีมาก มีคนอยากได้ตลอดเวลา นายทุนก็จะมองว่าถ้าเกิดทรัพย์หลุดขึ้นมา เขาสามารถนำไปขายต่อได้ง่าย ความเสี่ยงต่ำ เขาก็กล้าให้ราคาสูงครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเป็นสินค้าขายดีที่ใครๆก็อยากได้ แล้วถ้าเป็นพวกทาวน์โฮมล่ะคะ เป็นที่นิยมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับทาวน์โฮมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยนะ โดยเฉพาะทาวน์โฮมที่อยู่ทำเลใกล้รถไฟฟ้า หรือใกล้แหล่งงานอย่างโซนออฟฟิศต่างๆ ทรัพย์แบบนี้จะถูกประเมินราคาสูงเหมือนกัน เพราะจุดเด่นคือปล่อยเช่าง่าย หรือจะขายต่อก็มีคนรอซื้อตลอด นายทุนก็จะมองว่ามันสร้างกระแสเงินสดได้ดี ความเสี่ยงก็น้อยลงไปเยอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือเน้นทำเลที่เดินทางสะดวก มีคนต้องการอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเป็นที่ดินเปล่าล่ะคะก๊อฟบางคนมีที่ดินเปล่าเก็บไว้ แบบไหนถึงจะได้ราคาดี
สำหรับที่ดินเปล่านะครับ keyword สำคัญคือต้องติดถนนใหญ่ และมีโฉนดชัดเจนครับ ถ้าที่ดินเราเข้าถึงง่าย การคมนาคมสะดวกนายทุนจะชอบมาก ยิ่งถ้าอยู่ในทำเลที่กำลังเติบโต มีโครงการใหม่ๆกำลังจะขึ้นนะ โอ้โห มูลค่ายิ่งดีดขึ้นไปอีกนายทุนยิ่งอยากได้ และให้ราคาดีเลยครับ
ฟังดูแล้ว ทรัพย์ที่ได้ราคาดีส่วนใหญ่ จะเกี่ยวกับทำเล และความต้องการของตลาดเป็นหลักเลยนะคะ ทีนี้อยากให้ก๊อฟช่วยเล่าถึงทรัพย์ที่ตรงกันข้ามบ้างดีกว่า แบบไหนที่มักจะถูกกดราคา หรือได้ราคาไม่ดีเท่าที่ควรคะ
ได้เลยออน อันนี้ต้องระวังกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ ที่ดินตาบอด หรือที่ดินที่อยู่ในซอยลึกมากๆ ไม่มีทางเข้าออกเป็นของตัวเอง หรือมีภาระผูกพันซับซ้อน เช่น ติดจำนองที่อื่นอยู่ หรือมีปัญหาเรื่องแนวเขต พวกนี้จะถูกกดราคาเยอะมาก เพราะนายทุนมองว่ามันขายต่อยากมาก ความเสี่ยงสูง เขาก็จะให้ราคาเพื่อป้องกันความเสี่ยงของตัวเองครับ
แล้วถ้าเป็นบ้านล่ะคะ สมมุติว่าเป็นบ้านที่อยู่ในทำเลดีเลย แต่สภาพอาจจะเก่าหน่อย แบบนี้มีผลต่อราคามากไหมคะ
มีผลมากเลยครับออน บ้านมือสองที่สภาพทรุดโทรมมากๆเนี่ย บางครั้งได้ราคาต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะเลยนะ แม้จะอยู่บนทำเลดีก็ตาม เพราะนายทุนต้องคิดถึงค่าใช้จ่ายในการ renovate เพื่อให้บ้านกลับมาสวยงาม น่าอยู่ก่อนถึงจะขายต่อได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอจะมีวิธีแก้ไขไหมคะ ถ้าเรามีบ้านที่สภาพไม่ค่อยใหม่ แต่อยากได้ราคาดีๆ พอจะทำอะไรได้บ้างคะ
มีครับ เราไม่จำเป็นต้อง renovate ใหญ่โตนะ แค่ renovate เล็กๆ ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ เช่น ทาสีใหม่ทั้งภายในภายนอกให้ดูสะอาดตา ทำความสะอาดครั้งใหญ่ เก็บของที่ไม่ใช้ออกไป จัดบ้านให้น่าอยู่ โปร่งๆ โล่งๆ แค่นี้ก็สร้างความประทับใจแรกเห็นได้แล้วครับ จำไว้ง่าย ๆ เลยว่า อสังหาที่พร้อมใช้งานเสมอ ย่อมมองว่ามีมูลค่ามากกว่าครับ
เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยค่ะ แค่ปรับนิดหน่อยก็ช่วยเพิ่มมูลค่าได้แล้ว สรุปแล้ว ปัจจัยหลักที่นายทุนหรือผู้รับจำนองขายฝากมอง ก็คือความเสี่ยงและโอกาสในการขายต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยออน เขาจะคิดจากมุมมองของเขาเสมอว่า ถ้าทรัพย์ชิ้นนี้หลุดมาอยู่ในมือเขา เขาจะขายมันออกไปได้เร็วและง่ายแค่ไหน ดังนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจเอาทรัพย์ไปทำธุรกรรมใด ๆ นะครับ อยากให้ลองประเมินมูลค่าบ้านหรือที่ดินของเราให้ถูกต้องก่อน และที่สำคัญที่สุดคือ เลือกช่องทางหรือในทุนที่โปร่งใสและปลอดภัยครับ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะวันนี้ ได้ความรู้เต็มๆเลยค่ะ สรุปก็คือ ถ้าเราเตรียมทรัพย์ของเราให้พร้อม ทั้งเรื่องทำเล ความน่าอยู่ และเอกสารต่างๆ โอกาสที่จะได้ราคาดีก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เตรียมตัวให้ดีมีใช้ไปกว่าครึ่งแน่นอน
วันนี้ต้องขอบคุณก๊อฟมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆ กับพวกเราสำหรับใครที่ฟังแล้วมีคำถามเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ
สำหรับคนที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับการจำนองขายฝาก สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลย
หรือติดตามข้อมูล เนื้อหาความรู้ อัปเดตการจำนองขายฝากได้ที่ ช่องแดง ช่องโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน บ้านฟ้า เพจโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน และ TikTok ก๊อปคนขายบ้านสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ